เช็คอินแล้วนะคะ และนี่นะคะก็คือคืนที่สองของเราที่ภูเก็ต
อืม
เช็คอินดีงามมากจะสามทุ่มอยู่แล้วค่ะ
<laughs> โหจะไปเดิน
เราก็เหมือนมีความตะลอนตะลอนกันอยู่ในภูเก็ตนะ
อืม
ใครเดี๋ยวหมอพา room tour ที่พักของเราคืนนี้นะคะเปิดเข้ามาว้าวอ้าวมันไม่เหมือนกับหลาย
อืม
ๆ ที่ที่พักแฮะ
เออ
เออดีมาก
ไม่เหมือนกับไอบิสอื่นๆเนาะ
เออเออมันไม่เหมือนกันอ๋อลืมบอก
เออ
<laughs> อยู่ IBIS Style อะไรนะ มันต่อท้ายด้วยอะไรนะ
ภูเก็ตซิตี้
เออภูเก็ตซิตี้ IBIS Style ภูภูเก็ตซิตี้ อืม
อืม
เดี๋ยวพา room tour ค่ะ ไปแบบปูดปาดเปิดเข้ามาปุ๊บมันเป็นแบบตู้เสื้อผ้าแบบ outdoor ความโรงแรมรุ่นใหม่ๆอ่ะ หลังๆอ่ะมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย มันง่ายมาก
ใช่ใช่
ที่วางของมีที่แขวนผ้าเยอะแยะไปหมดเลย
ดี ชอบ
แล้วก็คืออันนี้จะเป็นห้องน้ำเลย
ใช่ฮะ
feel นี้คือเป็น feel โนโวเทลที่เราเจอ ก็คือเขาจะแยกห้อง
ใช่
toilet กับห้อง shower
อ่า
เลย
อ่า
toilet มีอ่ำสายฉีดชำระเฮียรอด
ครับ ฮะ
ข้างในก็เป็นห้องอาบน้ำปกติ
มี rain shower ไหมฮะ
ไม่มี rain shower ค่ะ เป็นฝักบัวปกติแล้วก็มีอ่างล้างหน้าข้างนอก
เอาเป็น shower ปกติโอเค ใช่ก็
ของใช้ก็เป็นง่ายๆค่ะ
อืม
ไม่มีอะไร แต่ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหัวมีครบ
อืม
ไดร์เป่าผมครบ
อืม
กระจก
อืม
ข้างนี้ข้างนี้ เคาน์เตอร์มินิบาร์ค่ะ
ครับ
ก็มีชากาแฟแล้วก็มีตู้เย็นและน้ำดื่มสองอือฮึส่วนตรงนี้มีเคาน์เตอร์น้อยๆ
อืมฮึ อืม
มีความน่ารัก
อืม
เคาน์เตอร์น้อยๆ
มี welcome letter มาพร้อม
ให้นั่ง อ่า เราได้ขนมเป็น
พร้อมขนมจ้า
welcome
สำหรับสมาชิก
ใช่ แล้วก็
อ่าฮะ
ถัดไปเป็นทีวี
ทีวีครับ
ประมาณหนึ่งค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
ก็ประมาณเดียวกับไซส์ห้องแหละเนาะ
นี่ ครับอ่ามาดูห้างนี้กัน
ใช่ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน twin เราเลือกมา twin
นะ เออให้มี welcome มาด้วย
อันนี้น่ารัก
เออ
มี welcome มาด้วยจ้า
มีของช้างมาให้ด้วย ใช่
เนาะน่ารัก คือเตียงนอนดี
ที่
เนี่ยแน่น
เออนุ่ม
feel แบบแน่นๆนุ่มๆ
แน่น อ๋อโอเค
มีหมอนทั้งหมดสี่ใบ
เออหมอนสี่ใบเนี้ยชอบชอบ
ข้างหลังเฮียมีหน้าต่างด้วย
ใช่เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ละจ้ามีหน้าต่างนะครับ
ด้านหลังมีหน้าต่างด้วย
วิวเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เราจองมาใน rate ของ Member
อืม
Accor เขาไม่ได้จ้างนะ เราเสียตังค์
ใช่ จะบอกว่าทุกรีวิวที่ไปโรงแรมเนี่ยไม่มีตัวไหนเสียเอ้ยไม่มีตรงไหนได้ตังค์เลยเสียตังค์ทุกที่เลย
<laughs> แต่ เรา เราเราเสียตังค์นะ เราบอกก่อน
ใช
เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าเราซื้อ
่
member เขาแล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาใช้ของเขา
อืม อืม
มันก็จะมีส่วนลดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยเฮียก็ได้ส่วนลดอีก
ครับ
มันตกแล้วคืนละประมาณหนึ่งพันแปดร้อยใช่ไหม
อืมพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถูกมากแบบตกใจอะที่เนี่ยอืม
ใช่เหรอ อ๋ออ๋อ
หนึ่งหนึ่งแปดเศษเศษรวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะ
อ๋อ ไม่ถึงพันสองเออ
เออไม่ถึงพันสอง
แล้วก็รวมอาหารเช้าแล้วซึ่ง
ใช่ครับ
ตามสไตล์เที่ยวเบาๆ เราก็เหมือนเราเที่ยวตลอดไปทั้งวันแล้ว
อืม
อันนี้มันก็เหมือนแบบมีไว้นอนอะเนาะ
อืม ใช่
ประมาณนี้ก็คือนอนได้แล้ว
ใช่ ใช่
ยกเว้นว่าวันไหนอยากเสพโรงแรมเยอะๆ
อ่า
ก็จะเป็นอีก
อ่า
feel หนึ่ง
อีกอีก feel หนึ่งใช่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ แนะนำเหมือนกันนะคะแบบว่าที่นี่ดี
ใช่ใช่เหมาะสำหรับ
มันต้อง มันต้องเป็นอะไรนะ ไอบิส สไตล์
ใช่ไอบิทสไตล์เออใช่ใช่แต่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
เออบอกว่ามันมันโอเค ใช่
อืมอืมห้อง
แล้วชอบความสว่างมาก
ใช่ห้องสว่างมาก
ขนาดเดินเข้ามาคือสว่างมาก
โล่เลย โอเค
ประมาณนี้จ้า
ป่ะเดี๋ยวเราไปแป๊บๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันจ้า
Morning นะคะทุกคนว่าสภาพเมื่อวานคือหมดแรงมากอะเดินเยอะมากเดินไปกิน
เออ โอ้
เดินเยอะมาก
เจ็ดกิโล
เออ เช้านี้เราลงมากินอาหารเช้ากันนะคะ
อ่า
เอ้ยอาหารเช้าที่นี่ดีนะแบบว่าลายอาหารเช้าคล้ายๆโนโวเทลเลยค่ะ
ครับ อืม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 ครบครบ
เออดีดีแล้วก็คือมีครบทุกอย่างอาหารไทยอ่ะไส้กรอกไข่ดาวขนมปังขนมปังดูน่ากินอวดอวด
อืม ตรวจตรวจนี่ไงดูแล้วกัน
เนี่ย อันนี้ดูน่ากินมากอ่ะดูใหม่ดูน่ากินเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
ดูดีรายอาหารเช้าไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่ามีครบทุกอย่าง
ครับ อืม
ไส้กรอกไข่ดาวแฮมขนมปังสลัดผักข้าวต้ม
ใช่ ใช่อ่ามีอาหารไทยปนมานี่ไง
อาหารอาหารไทยใช่ แล้วก็เมื่อกี้ยูตักมาเป็นอะไรนะ vegetarian something
อ่า vegetarian curry
อ่า เป็นแกงผักๆอะไรอย่างเงี้ยอืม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 
อ่าเป็นแกงกะหรี่ผักนี่ไงนี่ไงนี่เอามาชิมซะหน่อยแวบอ่าส่วนของเฮียนะครับ
ใช่ใช่
อาหารไทยจะแบบฟิวชั่น
สลัดผักก็ดูได้อยู่นะไม่ขี้เหร่ โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันดีกว่าหิวมากเลย
กินก่อนนะจ๊ะ